สวัสดีครับ ผมนายสาครเมืองติ๊บ เลขที่ 15 กลุ่ม 12 แผนกช่างยนต์ ปวส 2 ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการล้างคาบูนะครับ คาบูของเครื่อง Honda 4 จังหวะนะครับ วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่เครื่องมือนะครับ วันนี้จะใช้เครื่องมือคือหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม ไขควงครับ ไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็เราก็จะมาล้างและเปลี่ยนคาบูนะครับ เปลี่ยนคาบู ของตัวเครื่องนะครับ ครับ ก่อนแรกนะครับ เราก็มาแกะฝา ตรงข้างเครื่องนะครับ ฝาปิดนะครับ เนี่ยครับ ฝาปิดนะครับ แล้วก็ เราก็เอากรองออกมานะครับ กรองเครื่อง แล้วก็เอา นะครับประแจเบอร์ 8 นะครับ คลายตัวล็อกนะครับ เบอร์ 8 ตรงหน้ายึดคาบูนะครับ คลายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี2ตัวข้างล่างนะครับ ที่จะลืมไม่ได้นะครับ ในการถอดนะครับ ถ้าไม่ถอดตรงนี้เราง้างครับ มันจะเกิดการ หักได้นะครับ ตัวแป้นนะครับ เราต้องขันออกนะครับ ขันออกก่อนครับ จะมี2ตัวครับ ตัวนอกจะเป็นตัวน็อตตัวสั้นนะครับ ตัวในก็จะเป็นตัวน็อตตัวยาวนะครับ เป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับ เป็นตัวยาวนะครับ ครับ เราก็จะมาคลายตรง เบอร์ 8 ตัวนะฮะต่อนะครับ แล้วก็จะวางอย่างเป็นระเบียบนะครับเพื่อจะไม่ได้สับสนนะครับ ก็ ถอด ฝา ยึดออกมานะครับ จะได้เป็นคาบูนะครับ แล้วก็ถอดสายคันเร่งออกมานะครับ มันจะคล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ เราคีมนะครับ คีม หมุนสายน้ำมันออกนะครับ ตรงนี้จะเป็น รูน้ำมันออกนะครับ ที่มันเป็นเรียบๆครับ ส่วนที่เป็นตัวรูใหญ่ๆนะครับ เป็นชั้นครับ จะเป็นรูน้ำมันเข้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขันนะครับ คลายนะครับ คลายน็อต คลายน็อต แฉกครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ คลายนะครับ คลายน็อตครับ ทั้ง4มุมนะครับ ครับ พอคลายเสร็จแล้วครับ ก็ดึงน็อตออกมานะครับ ดึงออกมาทั้งตัวเครื่องนะครับ จะได้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ชิ้นแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด4ส่วนนะครับ ตัวนี้ครับตัวที่มี จุกนะครับ ตัวแยกนะครับแยกน้ำมันนะครับ ครับตัวปั๊มน้ำมันนะครับ นะครับผ้าปั๊มนะครับ เราจะมาเปลี่ยนผ้าปั๊มนี้ครับ แล้วก็มาล้างคาบู ในแบบเบื้องต้นครับสาเหตุของการที่ต้องล้างนะครับสาเหตุที่1คือการนำเครื่องทิ้งไว้เกิน 1-2 สัปดาห์นะครับ ก็ทำให้คาบูตันนะครับเพราะว่าน้ำมัน มันค้างอยู่ในคาบูนะครับแล้วเรา นำมันทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้นานนะครับ มันก็เกิดเป็นคราบเกลือคราบอะไรนะครับติดอยู่ตามรูของการจ่ายน้ำมันนะครับ เราจะมาคลายน็อตตรงนี้ด้วยนะครับ รูดูดอากาศครับทำเวลาการเร่งเครื่องนะครับ เราจะมาขันตัวนี้นะครับ คลายตัวนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ การล้างแบบนี้ครับก็เป็นการล้างแบบเบื้องต้นแล้วก็ การเปลี่ยนผ้าปั๊มนะครับก็คือแบบเครื่องที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับ แกะมาก็จะได้ ส่วนที่4นะครับคือตัวเร่งนะครับ ตัวหมุนตัวเร่งนะครับ เราก็จะมาแกะผ้าปั๊มออกนะครับนี่ครับผ้าปั๊ม มีรอยเสียหายนะครับคือผ้าปั๊มตัวบนนะครับ ผ้าปั๊มนะครับนี่เขาเรียกว่าผ้าปั๊มนะครับข้างล่างจะเป็นปะเกนนะครับ ปะเกนกันรั่วนะครับนี่ครับผ้าปั๊มมีการขาดนะครับ ขาด นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมา ล้างผ้าปั๊มบนกันนะครับ นี่คือตัวของผ้าปั๊ม ตัวของผ้าปั๊มนะครับ แล้วก็ปะเกนนะครับ เราจะมาล้างกันนะครับโดยการล้างเราจะเป็นโซเน็กหรือ น้ำมันเบนซินก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกใช้นะครับ หนึ่งนะครับเราจะมาล้าง รูน้ำมันเข้านะครับ รูน้ำมันเข้านะครับ รูน้ำมันเข้า แล้วก็รูน้ำมันออกนะครับ ครับ แล้วก็จุกตรงนี้ครับเป็น รูน้ำมันเหมือนกันนะครับ เป็นเขาเรียกว่านมหนูนะครับ ครับจะมีคราบออกมานะครับเป็นคราบของฝุ่นนะครับเป็นคราบน้ำมันตกตะกอนนะครับ ที่อยู่ในตรงนี้ครับ ที่คาบูดูดมานะครับ ที่จะล้างทั่วไปเลยนะครับ ครับนี่คือ1ชิ้นนะครับเราพักไว้ครับเพื่อให้แห้งนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ล้างเพื่อความลื่นนะครับเพื่อความลื่นเวลาใส่จะง่ายครับตัวนี้นะครับ เพื่อความสะอาดด้วยนะครับ เราจะล้างนะครับ จะเป็นมีคราบเยอะมากนะครับ แต่ตัวนี้ครับตัวจุกแยกนะครับ เราจะถอดออกมาก็ได้นะครับ ตัวสีแดงนะครับ สีแดงเราก็เอา หัวฉีด เข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันตันมันก็แยกน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็พักให้ คาบูมันแห้งนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับก็จะมี ตัวหัวดูดนะครับ ส่วนมากมันจะตันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างอากาศดูดนะครับ ถ้าอากาศดูดไม่เข้าก็ ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องติดนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดกันนะครับ จะมีคราบอยู่เยอะมากนะครับ สังเกตครับส่วนมากจะเป็นคราบน้ำมันนะครับ เราก็จะล้างนะครับ ล้างทำความสะอาด นะครับอย่าลืมนะครับจะมีจุก มียางโอลิงครับเล็กๆนะครับ จะมีทองแดงนะครับ ถ้าหายก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้ครับ แล้วก็เราก็ทำการตากให้แห้งนะครับ ครับ พอเรา ผึ่งให้แห้งนะครับพอแห้งนะครับ พอแห้งเราก็มาประกอบกันนะครับ ส่วนแรกครับประกอบข้างบนนะครับ การประกอบข้างบนก็จะมีทำให้รูมันตรงกับ รูตรงทองแดงตรงนี้นะครับให้ตรงกับรูล็อกนะครับเพื่อนำเข้าล็อกนะครับ การถ้าเราจำไม่ได้นะครับว่าเราใส่ผิดฝั่งหรือเปล่านะครับเรามาเทียบดูตรงข้างหน้าเลยครับ ข้างหน้าครับเพราะ โอลิงข้างหน้านะครับ มันจะอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอกแล้วก็ ตัวแผ่นข้างล่างเนี่ยครับ จะคว่ำอยู่นะครับ แผ่น แล้วก็มาเทียบตรงนี้ครับแล้วก็เราก็ใส่นะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ย้ำให้แน่นนะครับ นะครับ เราได้ นำผ้าปั๊มใหม่นะครับนี่คือหน้าตาผ้าปั๊มใหม่นะครับ มาประกอบครับ ครับ อันนี้คือประกอบประเก็นเรียบร้อยนะครับ นี่คือผ้าปั๊มนะครับ ก็ตามรอยเลยนะครับ ครับพอประกอบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้นำตรง นมหนูนะครับ สวมใส่ครับ นำประเกนข้างบนนะครับ ประเกนข้างบนนะครับมาใส่นะครับมาใส่ก่อนนะครับ สังเกตครับจะมีตรงจุดตรงนี้นะครับ ก็จะตรงรูข้างบนนะครับการใส่ผิด ด้านนะครับ ครับ จะใส่ตัวนี้นะครับ ตรงข้างบนนะครับผ้าปั๊มนะครับ ให้ตรงรูนะครับ ถ้าไม่ตรงรูก็ น้ำมันจะรั่วนะครับ ก็ใส่ตรง จุกแจ็คนะครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวคว่ำนะครับแล้วก็ใส่ยางแยกนะครับ ใส่ยางแยกให้เรียบร้อยนะครับ พยายามดันครับ ดันให้สุดนะครับ ใส่เลยนะครับ ครับเขาจะมีลายของเขานะครับถ้าใครที่จำไม่ได้นะครับ มีลายอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีร่องของตัวให้มันเข้านะครับ แล้วก็ยึดน็อตครับ ยึดน็อตจะเป็นไล่เป็นกากบาทนะครับ เพื่อการเข้าแบบพร้อมกันนะครับ นะครับ ถ้าโอเคครับ ลมมันจะดังฟิตๆนะครับ คือดูดเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรา ดันรูของรูน้ำมันเข้านะครับ มันจะแบบ คลายออกช้านะครับ ของตัวอย่างนะครับ นี่คือว่าสำเร็จแล้วนะครับคือ ถูกต้องนะครับทำถูกต้องแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบกันนะครับ การประกอบก็เป็นเหมือนเดิมนะครับก็จะมาสวมตรงนี้นะครับ รูน้ำมันเข้านะครับ ถ้าใครแบบสงสัยนะครับ ว่ามันสลับกันหรือว่ายังไงนะครับเพราะว่ารูน้ำมันออกจะสั้นกว่ารูน้ำมันเข้านะครับ สายน้ำมันนะครับ เราก็เปิดดูถังน้ำมันนะครับเพราะว่ารูน้ำมันเข้าจะมีกองของน้ำมันอยู่นะครับเพื่อการใส่ผิดนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวครับ มัน จะดังฟิตๆนะครับ ตอนนี้คือว่าน้ำมันไม่มีนะครับ แล้วเราก็ ใส่แผงนะครับ แผงยึดนะครับ แผงยึดจะ ยึดตัว ข้างตัวเล็กก่อนนะครับตัวข้างนอกนะครับ ตัวข้างนอกครับเพื่อความ ง่ายในการขันนะครับ แล้วก็ น็อตตัวแม่นะครับตัวแม่เบอร์8นะครับ เราต้องปิดรูตรงนี้นะครับ ปิดรูตรงนี้ด้วยครับเพื่อ กันน็อต ตัวแม่นะครับตกไปนะครับ ครับเราขันนะครับขันเข้าเลยนะครับ ขันเข้านะครับแล้วก็ยึดเบอร์8นะครับ ยึดให้แน่นนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับเราก็ขันเข้านะครับ ขัน น็อตตัวแม่เบอร์8เข้านะครับ ปกติเขาก็ใช้ครับตัว T เบอร์8นะครับขันเข้าครับเพื่อความสะดวกสบายครับ ตรงนี้เราก็ขันให้เก็บ ขันให้สุดนะครับขันให้สุดนะครับแล้วก็เอาเบอร์8นะครับ ถ้าเรามีประแจ8เราก็ใช้เบอร์8ก็ได้ยึดไปครับยึดให้แน่นนะครับ เพื่อกัน หลุดนะครับ ครับโตทำแน่นสุดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ คันเร่งนะครับใส่คันเร่งนะครับ ใส่คันเร่งจะมีน็อตยึดนะครับแต่ตรงนี้ จะไม่มีนะครับ ครับเอามาคล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ตัวในนะครับ ยึดตัวในนะครับ ยึดหกเหลี่ยมตัวในนะครับ แล้วก็ใส่กรองนะครับ ใส่กรองอากาศนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ฝาปิดนะครับ ฝาปิดกรองอากาศนะครับ ไม่ตรงล็อกนะครับสำคัญล็อกจะอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าตรงล็อกจะดังเสียงที่อยู่ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าดันเข้าไปนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับการล้างคาบูนะครับ เบื้องต้นนะครับ และการเปลี่ยนผ้าปั๊มนะครับ ของเครื่อง Honda 4 จังหวะนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการสาธิตการเปลี่ยนผ้าปั๊มและการล้างคาบูเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบหรือว่าถูกใจก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ